สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฝนจะชวนทำเมนูผัดสะตอค่ะ หลายคนได้สะตอมาแต่ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไร มาค่ะ มาทำเมนูนี้อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆ อารมณ์ประมาณเหมือนผัดกะเพราค่ะทุกคนค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย เริ่มจากนำพริกสดแล้วก็กระเทียมนะคะ มาตำแค่พอแหลกๆค่ะทุกคน แต่ว่าความเผ็ดขึ้นอยู่กับความชอบ วันนี้แม่ฝนก็คือทำรสจัดแล้วก็เผ็ดมากเลย ใส่ถึง 100 กรัม ใครทานเผ็ดไม่ได้ขนาดนี้ลดลงนะคะ พอตำแหลกประมาณนี้แล้วก็นำมาผัดด้วยน้ำมันค่ะทุกคน ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะจ๊ะ ผัดไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้อาจจะจามหลายรอบหน่อย พอผัดหอมดีแล้วก็นำไก่ที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ลงไป จะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้ แต่วันนี้แม่ฝนใช้เป็นส่วนอกไก่ค่ะ หั่นสไลด์บางๆนะคะ แล้วก็นำมาผัดให้เข้ากันกับพริกแล้วก็กระเทียม ใครไม่ทานเป็นไก่จะเป็นหมูหรือกุ้งก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ ผัดจนสุกแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยผงปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยหรือว่าซอสหอยนางรมนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำนิดหน่อยเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้ง่ายขึ้น ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ไก่เริ่มสุกแล้วก็น้ำเริ่มแห้ง เราก็จะใส่สะตอที่เราเตรียมเอาไว้ลงไป ใครไม่ชอบความกลิ่นแรงของสะตอ สามารถนำไปลวกก่อนผัดก็ได้นะคะทุกคน แต่แม่ฝนจะใส่แบบสดๆเลยค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ กะว่าไก่สุกแล้วก็สะตอเริ่มสุกแล้ว เราก็จะปิดเตาค่ะ แล้วก่อนที่จะปิดเตาแล้วก็ตักเสิร์ฟ เราก็จะโรยด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ เพิ่มความหอมอีกนิดหน่อยนะคะ แค่นี้ทุกคนค่ะ เมนูสะตอผัดไก่ก็จะได้อารมณ์ความอร่อยแบบง่ายๆแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใครยังไม่เคยลองต้องไปลองนะคะ ทานคู่กับไข่ดาวแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห ทุกคนฟินมากๆ เพราะฉะนั้นใครได้สะตอมาไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ทำเมนูนี้อร่อยแน่นอน คลิปนี้แม่ฝนขอตัวลาไปทานข้าวก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย